ขอเจริญพรท่านสาธุชนผู้มีบุญมีศีลมีธรรมทุกท่าน วันนี้ก็พบกันเช่นเดิม วันนี้จะมาขอพูดถึงเรื่อง บุญการทำบุญให้วิญญาณไม่มีญาติ จะกล่าวถึงตามหลักของพระพุทธศาสนา มีความเชื่อเรื่องการแบ่งโลกออกเป็น3ภพภูมิ คือ นรกภูมิ โลกมนุษย์สวงสวรรค์ และแต่ละภพจะมีลักษณะแตกต่างกันออกไป รวมถึงเรื่องดวงวิญญาณที่อาศัยด้วย อันนี้จะกล่าวถึงเรื่องของนรก นรกอันเป็นที่รวมของผู้ที่กระทำบาปอย่างหนัก เป็นที่เลวร้ายอันสิงสถิตวิญญาณของมนุษย์ที่เคยทำความชั่ว ในสมัยที่มีชีวิตอยู่ และรอคอยก็เรียกว่ามีการรอคอย รอชดใช้กรรมอีกอย่าง นรกคือที่อยู่ของเปรตวิญญาณ ชนิด หนึ่งที่เคยทำความชั่วไว้อย่างหนัก เรียกว่าอย่างหนัก เพราะว่ามีบาปกรรมหนัก อาทิทุบตีบิดามารดาจึงต้องรับใช้กรรมอย่างทุกข์ทรมาน เปรตทั้งหลายนี้ ต้องรอรับส่วนบุญกุศลจากบรรดาญาติพี่น้องญาติโยม ที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ ซึ่งได้ทำบุญและกรวดน้ำไปให้ เพื่อช่วยให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรม และห่วงแห่งความทุกข์ทรมานแต่ก็มีนะโยมนะมีเปรตบางพวกที่ไม่มีญาติ ที่จะแผ่อุทิศส่วนกุศลไปให้ จึงได้อยู่ด้วยความทรมาน การทำบุญให้วิญญาณไม่มีญาติ จึงเป็นเสมือนกับอนุเคราะห์ มีความเมตตาและบุญกุศลที่ได้ ทำเพื่อให้เขาพ้นความทุกข์ทรมาน ผู้ใดก็ตามที่ได้ทำบุญเพื่อ วิญญาณไม่มีญาติและกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้ ผู้นั้น จะได้รับบุญอันมากมายมหาศาลรวมถึงการอำนวยอวยพร ของศพนั้นๆที่สำนึกในความดีงามและความเมตตาของญาติโยมที่ทำบุญให้ โดยที่ไม่เอ่ยชื่อไม่เอ่ยนามก็เรียกว่าอุทิศให้วิญญาณต่างๆในโลกธาตุ นะวิธีการทำบุญให้กับวิญญาณไม่มีญาตินั้นก็จำเป็นจะต้องมีจิต ที่ตั้งมั่น และผู้ทำดีเขาเรียกว่าผู้ทำบุญเนี่ยก็ต้องมีศีลมีธรรมโยม นะหลังจากการทำบุญเสร็จแล้วก็ต้องกรวดน้ำ อุทิศลง นะฝากพระแม่ธรณีเพื่อให้เป็นบุญกุศลต่างๆนี้ส่งไปยังวิญญาณในปรโลกนะโยมนะ อย่าลืมว่าถ้าจะทำบุญหรือทำทานด้วยการให้เงินใครเนี่ย ให้เขาไปแล้วไม่ต้องคิดว่าเขาจะเอามาให้เราหรือจะเอามาคืนให้เราเป็นเรื่องยาก นะ ถ้าเขาเอาเงินนั้นไปทำให้เกิดประโยชน์เราก็จะได้บุญสองต่อแต่ถ้าเขาเอาไปทำไม่ดีเช่นกินเหล้าเล่นการพนันเราก็ได้ต่อเดียวนะโยมนะ ต่อจากนั้นเขาก็จะรับกรรมของเขาไปเองตามธรรมดาโลก ของสรรพสัตว์ทั้งหลายก็เป็นไปตามบุญตามกรรม วันนี้ อาตมาภาพก็เลยนำเรื่องของการทำบุญกับการใช้ชีวิต อยากจะนำมาบอกญาติโยมว่าสั่งสมบารมีให้มาก เพราะว่า ชีวิตเรามันไม่แน่นอน ดังนั้นการสั่งสมบารมีของญาติโยมขอให้มีความสุขมีความเจริญมีความงอกงามไพบูลย์อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระทำกรรมฐานในค่ำคืนนี้ นะก็ขอฝากความ สุขความเจริญให้ญาติโยมทั้งหลายมีแต่ความสำเร็จในชีวิตนะญาติโยมนะ ขอให้โชคดีมีสุขทุกคนทุกท่านทุกนามขอเจริญพร